พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรับพระราชทานฉันเพลซึ่งเป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคารามสี่รูปและวัดจักรวรรดิราชาวาสสี่รูปสำหรับพระพิธีธรรมคือสมณศักดิ์ประเภทหนึ่งซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งจากวัดที่เป็นพระอารามหลวงเป็นส่วนมากปัจจุบันมีสิบวัดได้แก่วัดราชสิทธารามวัดอนงคารามวัดประยุรวงศาวาสวัดจักรวรรดิราชาวาสวัดระฆังโฆสิตารามวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์วัดสระเกศวัดบวรนิเวศวิหารวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดสุทัศน์เทพวรารามโดยพระพิธีธรรมหนึ่งสำรับประกอบด้วยพระสงฆ์สี่รูป และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งในช่วงเวลานี้เป็นพระพิธีธรรมจากวัดอนงคารามและวัดจักรวรรดิราชาวาสทั้งนี้ภายหลังการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสตมวานครบร้อยวันถวายพระบรมศพแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ผู้ประสงค์ขอเป็นเจ้าภาพพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นต้นไปสามารถดาวน์โหลดตัวอย่างหนังสือการขอเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช
พสกนิกรทั่วประเทศพร้อมใจกันทยอยเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยความจงรักภักดี เช้าวันนี้เป็นวันที่เจ็ดที่สำนักพระราชวังเปิดให้พสกนิกรเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังโดยมีคณะบุคคลจากหน่วยงานต่างๆ ตลอดจนประชาชนจากทุกภูมิภาค ตั้งใจใช้เวลาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ เดินทางมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ซึ่งเมื่อวานนี้มีผู้เข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สี่พันห้าร้อยแปดสิบสาม คน ยอดสะสมตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึงเมื่อวานนี้อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน
ส่วนบริเวณท้องสนามหลวงประชาชนยังคงหลั่งไหลกราบถวายบังคมพระบรมศพอย่างต่อเนื่องค่ะขณะเดียวกันนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะประธานกรรมการได้ประชุมความพร้อมด้านความปลอดภัยและการจัดการจราจรเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยกรุงเทพมหานครได้เปิดจุดพักคอยตั้งแต่ช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ตลอดทางเดินมีการติดตั้งจอฉายสารคดีและวิดีโอแนะนำเส้นทางและการปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องค่ะ ทั้งนี้ขสมก.จัดเตรียมรถให้บริการ สิบหก เส้นทางพร้อมกับเรือข้ามฟากและเรือด่วนเจ้าพระยาให้บริการฟรีค่ะ